ข่าวสารของคนโคราชเพื่อชาวโคราชที่นี่
Knowledge Station เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
รายการอสมทเพื่อชุมชน วาไรตี้
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอสมทเพื่อชุมชนวาไรตี้ครับผมนันทวัฒน์ ภูมิพิมายผู้ดำเนินรายการ สามารถที่จะร่วมติดตามรายการของเราได้นะครับทุกๆวัน สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาครับเราก็คงจะได้พาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับได้มาติดตามกันด้วยนะครับในช่วงของรายการอสมทเพื่อชุมชนวาไรตี้ภายใต้การผลิตรายการของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนครับวันนี้แน่นอนนะครับในช่วงของเปิดโลกธุรกิจนะครับแน่นอนนะฮะเพราะว่าวันนี้เราจะได้พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับได้มารู้จักนะครับในส่วนของเจ้าของธุรกิจที่ถือได้ว่า เป็นที่ ยอมรับของคนโคราชของคนทั้งประเทศไปแล้วนะครับเพราะว่าท่านมีไอเดียมีความที่อยากจะทำอยากจะนำพาซึ่งธุรกิจที่อาจจะไม่เหมือนใครและในที่สุดนะครับก็เป็นธุรกิจที่เติบโตและก็เป็นธุรกิจที่น่าชื่นชมน่ายกย่องท่านเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นรายการของเราวันนี้เราจะได้พาท่านผู้ชมนะครับได้มารู้จักนะครับและก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับถือว่าวันนี้เราเปิดประตูนะครับตั้งแต่หน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับแล้วเราจะมาดูว่าพื้นที่ในณที่นี้สามสิบกว่าไร่นั้นนะครับท่านทำอะไรบ้างบนพื้นแผ่นดินของท่านสามสิบกว่าไร่นะครับเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ ชุ่มฉ่ำและก็สดชื่นเหลือเกินนะครับเหมือนกับว่าผมมาที่นี่แล้วนะครับรู้สึกว่าเหมือนผมอยู่กลางป่าหรือว่าอยู่กลางดงเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยว่าวันนี้อยากจะพาท่านผู้ชมได้มาดูมาชมภาพกันด้วยนะครับวันนี้ช่วงเปิดโลกธุรกิจครับเรามากันที่สวนเมืองพรครับตอนนี้เราอยู่กับคุณเฉลิมเกียรติคล้ายสุวรรณครับซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจสวนเมืองพรนี่เองนะครับสวัสดีครับคุณเฉลิมเกียรติครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนะครับแหมวันนี้ยินดีเหลือเกินนะครับตั้งแต่ผมเข้ามานะฮะซึ่งจะมีป้ายบอกว่าสวนเมืองพรนะครับสี่ร้อยเมตร
ครับ
จากถนนมิตรภาพนะฮะหรือว่าที่เรียกกันว่าแยกคลองไผ่
ครับ
นะฮะก็หาง่ายมากนะครับนะฮะ
กมหนึ่งเก้าหก
กมหนึ่งเก้าหกนะฮะจะมาจากกรุงเทพหรือจะมาจากโคราชทางผ่านคุณจะเดินทางไปจังหวัดไหนถ้าผ่านมิตรภาพช่วง
ครับ ถ้ามาจากโคราชนี่กมหนึ่งเก้าหกเลี้ยวซ้าย
ครับ ฮะ
ถ้ามาจากกรุงเทพกมหนึ่งเก้าหกเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ขึ้นเขาเยเที่ยง
ขึ้นเขาจะเที่ยงหาง่ายมาก
ครับ
นะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านนะครับหรือว่า ที่ต้องต้องต้องพาท่านผู้ชมมาตัวนี้คือว่า ท่านมีไอเดียมีแนวโน้มหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้มาพัฒนาเป็นสวนเมืองพรนะครับอยากให้ท่านได้เล่าสู่ประวัติตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะท่านครับ
ครับครับครับก็เริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลยก็แล้วกันนะว่า
ครับ
แรงจูงใจในการที่จะมาทำธุรกิจตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร
ฮะ ครับ
ผมเคยเป็นเป็น นักธุรกิจที่โลดแล่นอยู่ในในวงจรของของเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยนาน
ครับ
นะฮะจนกระทั่งมาถึงในจุดจุดหนึ่ง ที่อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ครับ
แล้วเมื่อมีโอกาสก็จะทำ
ครับ
เป้าประสงค์ในการทำเนี่ยเราก็จะต้องมีมีมีเป้าวางเอาไว้นะฮะว่าว่าเราจะทำธุรกิจนะบนพื้นฐานอะไร
ครับ
นะฮะที่จะให้ประสบความสำเร็จได้ ในเรื่องของการตลาด เราจะต้องทำสินค้าที่เอาการตลาดนำหน้าก่อน
ครับ
นะฮะเมื่อเอาการตลาดนำหน้าแล้วเนี่ยเราถึงจะมาผลิตสินค้าขายทีหลัง
ครับ
ถ้าเราสามารถทำได้นั่นหมายความว่าเราประสบความสำเร็จเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
พื้นฐานจะตั้งตั้งอยู่ ในคืออันนี้ถือเป็นกลยุทธ์ก็แล้วกัน
ครับ
เราจะขายความต่าง
ฮะ
นะฮะเราจะขายความต่าง เราจะขายความเป็นที่หนึ่ง
ครับ
นะฮะ แล้วเราจะขายความ เป็นสุดยอด อย่างที่ ที่ภาษาอังกฤษของคำว่า ขายความต่างก็คือ different
ครับ
นะฮะเราจะต้องทำสินค้าของเราให้มันเป็นที่หนึ่ง
ฮะ
นะฮะก็คือ first
ครับ
แล้วสินค้าที่เป็นที่หนึ่งนี้จะต้องดีที่สุดด้วย
ครับ
หมายความว่าถ้าจะไปประกบกับใครหรืออะไรยังไงนะถือเป็น best
ครับ
นี่คือเป้าเป้าหมายในการทำธุรกิจของผม
ครับ
นั้นสวนเมืองพร เป็นต้นแบบของของการทำธุรกิจที่จะต้องที่จะต้องตั้งเป้าประสงค์ตั้งแต่ตอนแรกวางแผนตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
คือ ทำสิ่งที่ตัวเองรักก่อน เพื่อมันจะไม่ได้ขัดและฝืนความรู้สึกของตัวเอง
ครับ
สวนเมืองพรเป็นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมีเนื้อที่อยู่ทั้งหมดสามสิบกว่าไร่
ครับ
แต่เดิมที่ผมเข้ามา มันไม่อยู่ในสภาพที่มันเป็นสวนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เลย
ครับเมื่อก่อนนี้เป็นอยู่นะฮะ
นะ เป็นเป็นสภาพแบบป่าเหมือนป่าเสื่อมโทรม
ครับ
มันเป็นที่ สิทธิที่ดินของราชพัสดุ
ครับ
นะฮะเป็นที่ที่หลวงที่ราชพัสดุ
ฮะ ครับ
ในขณะนั้นการ ตัดไม้ทำลายป่ามีมันแพร่หลายมากนะ หยุดยั้งไม่ได้
ครับ
สภาพของสวนเมืองพรในขณะนั้นคือต้นไม้ใหญ่ไม่มีเลยเหลือมีแต่ตอ
ครับ
แล้วก็มีหญ้าคาที่ขึ้นมา คนเลี้ยงวัวที่เลี้ยงวัวอยู่ในที่นี้เขาจะต้องเผาป่าก่อน
ครับ
เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วพอฝนตกลงมาหญ้าอ่อนขึ้นมาก็ให้เป็นอาหารวัว
ครับ
ฉะนั้นวงจร อันนี้มันมันจะเป็นวงจรที่จะสร้าง สร้างปัญหาให้กับชีวิตของคนเรานะฮะ ผมมาตอนนั้นก็มาทำธุรกิจอันหนึ่งตัวนี้นะฮะผมตอนนั้นผมทำธุรกิจอยู่ในโคราช
ครับ
มีธุรกิจบันเทิง
ครับ
สองสามแห่ง
ฮะ
มีร้านต้นไม้สองสามแห่ง
ครับ
นะฮะ เราก็ทำสวนทำไร่ทำอะไรที่ที่ป้าทะเยอะแยะเลย
ครับ
มีประสบการณ์เยอะมากประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้นมีทั้งสมหวังและผิดหวัง
ครับคละเคล้ากันไป
เราก็เก็บเอาประสบประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้นทั้งผิดหวังและสมหวังมาลงที่นี่หมดเลย
ครับ
เราถือว่านี่คือบั้นปลายของชีวิตแล้ว
ครับ
ยี่สิบกว่าปีที่เราอยู่ที่นี่มาเราสร้าง สร้างป่าเสื่อมโทรม โดยการเลี้ยงต่อต่อต่อไม้นะต่อไม้ที่ที่ยังไม่ตายที่โดนตัดไปแล้วเนี่ยเขาจะแตกตา
ต่อไม้ ที่ที่โดนตัดไปแล้ว ฮะ ครับ
พอเราโหมน้ำเข้าไปให้อะไรต่ออะไรให้ก็แตกตา น้ำนี่เราได้จากในอ่างเก็บน้ำลำตะคอง อ่างเก็บน้ำลำตะคองซึ่งตอนนั้นเรามองเห็นเรามองเห็นน้ำเนี่ยเหมือนสุนัขเห็นเครื่องบิน
ครับ ครับ
ไม่รู้จะเอาขึ้นมาได้ยังไงก็โดยความมุมานะพยายามเราก็นำขึ้นน้ำขึ้นมาจนได้
ฮะ ครับ
ประสบความสำเร็จพอต้นไม้ต่อไม้ได้น้ำก็แตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาล่มครึ้ม เราก็ได้เรียนรู้มาว่าวงจรของชีวิต มันมีความสัมพันธ์กันกับสภาพของธรรมชาติ
ครับ
เรากำเนิดขึ้นมาทุกวันนี้ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันมีส่วนสัมพันธ์กับมนุษย์มาก
ครับ
นะฮะ แสงแดดส่องลงมาเนี่ยถ้าไม่มีการกรองแสงเลยต้นไม้ตายหมดเลยเนี่ย พื้นดินจะแห้งแข็งนะแล้วก็จุลินทรีย์ที่มันเป็นประโยชน์ในการย่อยสลายกับเศษซากพืชต่างๆพวกนี้มันจะตายไป
ครับ
เมื่อตายไปแล้วเนี่ย ความแข็งกระด้างความร้อนเกิดขึ้น มันก็ไม่มีน้ำไม่มีความชื้นนั้นเราก็พยายามสร้างป่าขึ้นมาเพื่อให้เพื่อให้ใบไม้เนี่ยมันได้กรองแสง
ครับ
พอแสงลงมานุ่มจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ในดินก็เกิดกระบวนการ
ครับ
ย่อยสลายเศษซากพืชลงไปเป็นอาหารให้กับรากพืชแล้วก็ พืชก็เจริญเติบโตขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็ได้ใช้พืชนั้นในปัจจัยสี่
ครับ
เราคิดว่านี่คือนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะสร้างโลก
ครับ
นะฮะที่ที่มันมันเสื่อมโทรมแล้วนี่ได้
ไม่มีคน
แล้วปัจจุบันนี้
ครับแรกๆที่มาทำกว่าจะมาเป็นพื้นสีเขียวตรงนี้
ก็ ครับ
ไม่มีคนทักไม่มีพรรคพวกทักเอ้อคุณเฉลิมเกียรติคุณ บ้าเหรอคุณมา ฟื้นฟูป่าอะไรขึ้นมา
เยอะ
ใช่ไหมฮะ
เยอะฮะเป็นกระแสที่ที่คิดว่าคือหวังดีต่อผมอะนะโอ้โหจะไปทำได้ยังไง
ใช่ไหมครับ ฮะครับ อือฮึ
ผมบอกแหมมันงานมันท้าทาย
ครับ
นะแล้วเรารัก
แล้วบนพื้นที่สามสิบกว่าไร่มันไม่ใช่น้อยเลยนะ
บนพื้นที่สามสิบไม่ใช่น้อยเลย
ครับ
นะฮะจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยเราสะสมพันธุ์ไม้ได้ทั้งหมดห้าร้อยกว่าสายพันธุ์
ครับ
ห้าร้อยกว่าสายพันธุ์จะเป็นไม้ ไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ไทยในวรรณคดีไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะฮะไม้ดอกไม้ไม้ไม้ประดับ
ครับ
ห้าร้อยกว่าสายพันธุ์ถ้านับจำนวนต้นไม้ในสวนเมืองพรขณะนี้สามสิบหกไร่
ครับ
มี